สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกันพลาวิลเลจนะครับ สาขาเกตเวย์แอดบางซื่อซึ่งสาขานี้จะเป็นสาขาใหม่ซึ่งเปิดได้แค่ ไม่กี่วันนะ ยังไม่ถึงเดือนนะฮะก็คือยังเป็นสาขาที่ยังใหม่มากๆ ของภายในร้านนะฮะก็อาจจะยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ แต่จุดหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มมากก็คือพื้นที่ภายในร้านนะฮะแล้วก็จุดตั้งโชว์เนี่ย นี่จะตั้งโชว์แบบด้านบนอย่างนี้เลยก็ตัวพวกนี้มันก็คือตัวที่ผมต่อลงไปรีวิวในคลิปในช่องของ Tid-Gunpla นั่นแหละนะฮะ ส่วนนี้ก็ยังว่างอยู่นะฮะก็เป็นของตัวกาชาปองนะครับ โซนตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นทั้ง Perfect Grade Master Grade นะฮะแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์เสริมคือ LED เนี่ยเยอะมาก ถ้าใครมองหา LED อยู่ก็จัดได้เลยนะครับ มีทั้งLighting Unit นะครับที่เป็นแบบกล่องใหญ่แล้วก็ LED แบบกล่องเล็กนะครับ มี Star Wars ตรงนี้คือ เดินดูรอบๆก่อนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น พวกงาน Limited นะฮะ ด้านบนก็เป็นตู้โชว์เหมือนกัน ซึ่งยังวางไม่ครบอย่างที่บอกเพราะว่าร้านเพิ่งเปิดไม่กี่สิบวันแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็น่าจะราวๆเดือน 2 เดือนก็น่าจะมาครบนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นนี่ อะไรวะ <laughs> ลืมชื่อ Full Metal Panic Full Metal Panic นะครับ ที่ต่อก็มานี่หมดเลย ก็สินค้าบางตัวที่อยู่จากสาขาสายใต้ใหม่นะก็ย้ายมาที่ Gateway at บางซื่อนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยก็ยังโล่งๆอยู่เพราะว่า ยังวางไม่ครบนะฮะ ก็ถ้าใครมาในช่วงเวลานี้ก็เสพของไปก่อนแล้วกันนะครับ ยังไม่มีสินค้าที่เป็นตัวโชว์มาให้ดูเยอะนะครับเพราะเดี๋ยวจะย้ายมาอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็เห็นไหมครับว่าผมเดินมาเนี่ยยังไม่ได้ครึ่งร้านนะฮะจากที่โมโมไปนะครับ ก็โซนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Action Base นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ของ Tamiya นะครับ นี่เพียบเลย แล้วก็เป็นโซน Master Grade อีกนะครับ แล้วก็จะมี นี่ที่เพิ่งต่อไปนะฮะ High Resolution กล้องไม่ได้มองนี่ High Resolution แล้วก็ตัว Titanium Finish อยู่ตรงนี้ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็พา น้องนางแบบมาถ่ายรูปในร้านด้วยนะครับ เพื่อที่ว่า จะได้เป็นความส่วนตัวอยากจะให้มีอะไรอะไรน่ารักในเพจเรานะฮะเราก็ จ้างมาเลยนะฮะเอามาถ่ายรูปกันในร้านนี้นะครับ เห็นไหมเดินรอบๆเนี่ย นี่ก็เป็นโซน Real Grade นะฮะเป็นโซน Real Grade แล้วก็ สีของตัวทามิยานะฮะที่เป็นขวดกลมนะครับ แล้วก็ด้านหน้าของทางร้านนี่เป็นตู้ของ SD นะครับเป็น SD นะฮะแล้วก็ตู้โชว์นี่ยังว่างอยู่นะครับ เห็นไหมกำลังถ่ายอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับงานถ่ายเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับในเพจอีกทีหนึ่งนะฮะจริงๆก็ อยากจะไลฟ์สดแหละอ่ะอันนี้เป็นขวดกลมนะครับ นี่เป็นของ Mr. Hobby นะฮะเป็นขวดกลมนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Halo นะครับทั้งหลายแหล่นะฮะแล้วก็โซนนี้นะครับจะเป็น Frame Arm Girl ผมว่า เป็นร้านร้านหนึ่งนะครับที่มี Frame Arm Girl เยอะมากนะครับ เยอะมากกว่า บางร้านนะครับนี่ เอาเป็นว่าเยอะแล้วกันนะฮะแล้วก็โซนที่มันเป็น figure ต่างๆนะครับ figure model นะครับรวมถึงตัว Robot Spirit ด้วยนะครับ เยอะ เยอะเลยแล้วก็มี Next Style นะครับ ริมแรมชุดว่ายน้ำ เผื่อใครสนใจนะ อุลตร้าแมนนะช่วงนี้อุลตร้าแมนกำลังฮิตนะครับทั้งตัว Netflix นะครับแล้วก็ตัวการ์ตูนนะครับใครได้ดูบ้างแล้วเอ่ย อ่ะตรงนี้ก็มีซอยด้วยนะฮะซอยนี่ก็อยู่โซนตรงนี้นะครับจัดว่าครบเลยนะครับขนาดร้านยังเปิดไม่เต็มที่นะ ตรงนี้มีเนนโดรอยด้วยนะครับหรือว่าดอยของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็เข็มขัดไรเดอร์นะฮะเข็มขัดไรเดอร์ โอ้เยอะนะเยอะนะ อ่ะก็เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศรอบๆร้านนะครับอีกทีหนึ่งนะครับภายในคลิปนี้ให้ดูนะฮะพร้อมกับบรรยากาศนะครับที่พาน้องนะครับมาถ่ายแบบในวันนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ก็พักครึ่งนะครับสำหรับการถ่ายแบบในวันนี้นะ ก็บอกธีมของร้านนิดนึงนะครับ ก็เราจะเห็นข้างหลังนะครับ เป็นเหมือน funnel นะฮะ ก็เป็น funnel ของ New Gundam นะครับ ทั้งร้านก็จะตกแต่งเป็นสไตล์ New Gundam ทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ทางด้านนอกของร้านนะครับ จนถึงหน้าเคาน์เตอร์นะฮะ ก็จะเป็น เขานะครับของตัวกันดั้มเองนะครับ ก็นี่ ความกว้างก็ดูกันรอบๆตามนี้แล้วกันนะฮะ ผมเชื่อว่าเป็นร้านหนึ่งที่กว้างมากๆนะครับ ถ้าใครที่มา จับจองนะครับ ซื้อหากันพลาแล้วก็ น่าจะเดินสะดวกเลยนะฮะ มีตัวเลือกให้เลือกเยอะนะครับ จัดของเป็นหมวดหมู่นะฮะ กว้างมากกว้างมาก โอเค เดี๋ยว ถ้าเริ่มอีกทีเมื่อไหร่เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะฮะ อันนี้ก็พักครึ่งก่อนนะ โอเคครับ ตอนนี้ระหว่างรอช่างกล้องจัดไฟอยู่นะฮะ เรามาคุยกับนางแบบของเราวันนี้ฮะ น้องกิฟต์ครับ แนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยครับผม
ค่ะชื่อกิฟนะคะอายุ22ค่ะตอนนี้เรียน
อายุ 22
ตอนนี้เรียนมหาเรียนอยู่ที่มหิดลค่ะ
เรียนอยู่มหิดลนะฮะ มีแจกวาร์ปไหมครับ แจกวาร์ปไหมฮะ
<laughs> อ๋อตามได้ค่ะใน IG กับ Facebook ค่ะ
IG Facebook อะไรเดี๋ยวขึ้นให้
IG เป็นกิฟคุณค่ะ
กิฟคุณ
แล้วก็ Facebook เป็นกิฟพานิสลา
ฮะ วันนี้มาถ่ายแบบแบบเนี้ย รู้สึกยังไง มันแปลกๆไหมอะไรยังไง
โอ้รู้สึกตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น
<laughs> แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหดีใจที่พี่เลือกกิฟมาถ่าย
โอ้สนิทกันเลยเลือกมา ก็วันนี้มานั่งถ่ายในร้านเนาะ แล้วก็ ร้านเพิ่งเปิดใหม่นะฮะ กว้างไหมร้านกว้างไหม
บ้างอ่ะ
ปกติซื้อของเล่นไหม
<laughs> ไม่ค่อยได้ซื้อเลย
ไม่เคยซื้อแต่เคยต่อแล้วใช่ไหม
แต่เคยต่อใช่ตอนเด็กๆชอบต่อ
ใช่เพราะว่า พี่ก็ให้ไปต่อตัวหนึ่งจำได้ไหม
ใช่ใช่อยู่ที่บ้านเด็กเลย
แล้วเราถ่ายแก2รอบด้วย
ใช่
ฮะ โอเค ก็เท่านี้ก่อนไม่รบกวนน้องกิฟแล้ว เดี๋ยวรอช่างกล้องตั้งไฟเสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายกันอีกทีนะครับ บ๊ายบาย ก็ตอนนี้นะครับถ่ายน้องกิฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรูปจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวตามดูกันในเพจแล้วกันนะครับผมแล้วก็บางส่วนที่ให้ดูในคลิปนี้ไปแล้วแหละนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะฮะแล้วติดตามนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ